สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับผม ในคลิปนี้เราจะมาคุยถึงสิ่งสำคัญ สอง อย่างในการที่เราจะไปตัดหญ้าที่มันมีความหนาและก็เหนียว ข้อแรกนั้นก็คือเครื่องตัดหญ้าหรือว่าเครื่องยนต์ของเราเนี่ยที่เราจะไปใช้งานจะต้องมีความแรงมากเพียงพอนะ ถ้าหากว่าเครื่องยนต์ไม่แรงพอเนี่ยไปเจองานที่มันหนักๆเช่นหญ้าหนาแล้วก็เหนียวเนี่ยมันจะไม่ค่อยไหวนะ แต่ถ้าหากว่าใช้งานตามบ้านทั่วไปพวกหญ้าที่ไม่ได้หนามากเป็นสนามหญ้าอะไรพวกเนี้ยเครื่องไม่ต้องแรงมากก็ไหวอยู่นะครับ ส่วนข้อที่สองเป็นเรื่องของใบมีด ใบมีดต้องดีและก็คมนะครับ ต่อให้ใบมีดดีขนาดไหนก็ตามแต่ เวลาเราใช้งานไปเนี่ยเราก็ต้องคอยลับคมมันด้วย เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะตัดได้ไม่ค่อยเข้า หรือว่าต้องใช้แรงหรือว่าต้องเร่งเครื่องเยอะๆมันถึงจะตัดเข้านะ ทั้งสองข้อที่ว่ามานะครับก็ถือว่าเป็นข้อสำคัญเลยในการที่เราจะไปลุยกับงานที่มันหนักๆโหดๆหน่อยหญ้าหนาๆเหนียวๆพวกเนี้ยสำคัญมากนะครับสองข้อนี้หนึ่งกำลังเครื่องยนต์สองใบมีดต้องดีและคมนะ สิ่งสำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับที่อยากจะฝากไว้ก็คืออุปกรณ์ป้องกันตัวเวลาเราไปตัดหญ้านะเพราะว่าเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายเนี่ยมัน ต้องบอกว่ามันก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะยิ่งถ้ามันไปโดนเศษหินเศษวัสดุต่างๆแล้วมันมีโอกาสที่จะกระเด็นโดนตัวเราได้นะครับแต่ถ้าเรามีอุปกรณ์ป้องกันตัวเหล่านี้เพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยจากเหตุที่มันจะร้ายแรงมันก็จะได้เบาลงนะส่วนเหตุที่มันเบาๆมันก็จะไม่ส่งผลอะไรกับเรามากมาย ยังไงก็ฝากด้วยนะครับอาจจะประมาณในรูปนี้ก็ได้นะอันนี้ถือว่า ค่อนข้างจะรัดกุมมากทีเดียวนะครับก็มาฝากกันนะครับหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านบ้างขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ